ลาวพัฒนาก็ออกที่ไร่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาไล่ได้ข่อยบอกอีหยังนั่น จดไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข่อยจำบ่ได้ว่าของบอกหยังไปแหน่ เพิ่งจะมานั่งเบิ่งไล่เจ้าของย้อนหลังจังได้รู้ว่ามัน ออก สี่หนึ่งสองหกเนาะสี่หนึ่งหก แม่นบ่ ให้ไปสี่หนึ่งสองหกแม่นบ่ กับแปดหนึ่งสองหกติ แปดสี่หนึ่งเนี่ยบอกว่ามันสิมาฮานอยมันมาลาวเสย เอาพี่น้อง มื้อนี้ติขนมไทยเด้ขนมไทยเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจดไว้เด้อคันข่อยเว้าหยังไปนี่เจ้าก็จดแล้วไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่า เวลาข่อยไลฟ์นี่ข่อยสิลืมข่อยเวลาออกข่อยสิจำบ่ได้ที่เว้าไปข่อยต้องมาเบิ่งไลฟ์ย้อนหลังคือเก่า นะพี่น้องเนาะเอาเป็นเป็นแนวทางพอบ่ทันได้คักปานใดรัฐไอ้ขนมไทยนี่บ่ทันได้คักปานใดรัฐบาลไทยนี่ ไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะตัวที่ฝันมื้อวานนี่มื้อคืนนี่มันบ่มันมาออก มันออกน้อยเฉพาะอะไรน้อยเฉพาะกิจติ มันมาน้อยเฉพาะกิจกับมันน้อย วี ไอ พี ติที่ฝัน ฝันที่บอกมื้อเช้านี่แต่ว่ามันออกบ่ทันบ่สุดโตเด้ มันออกไปแต่เก้าศูนย์กับสามศูนย์แม่นบ่ มันสิมาอีกบ่อะแม่แม่หมอติอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อสิ่งเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางก็ได้จะขอแนวทางรัฐบาลไทยก็ได้คันได้ได้เราค่อยสิซื้อไว้เลยเด้อพี่น้องเพราะค่อยสิลืม ก็สิจดไว้เด้อบัดนี้ เอาเด้อที่ฝันที่ซื้อไปแล้วนี่ที่เก็งไว้แล้วนี่มันแม่นบ่คันบ่แม่นก็ขอบอกว่าบ่แม่น สิได้เอาตัวใหม่อะ ไผอันสำหรับได้ละแม่นเนาะ เพราะว่ากลางเว็นน่ะมันร้อนแล้วเครื่องมันดับเดี๋ยวไลฟ์กลางคืนกับพี่น้องก็ไปเบิ่งไลฟ์ย้อนหลังเอาเด้อ ตัวที่แม่หมอเก็งไว้สามสี่นี่แม่หมอเก็งไว้สามสี่แต่เดี๋ยวมื้อนั้นฝันคักมันบ่มันทันได้ออกเนาะ ถ้าสิออกตัวนี้ก็ขอบอกว่านำไผเด้อเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แต่ว่าเก็งไว้แล้วล่ะสามสี่นี่ สามสี่นี่ มันสิมาบ่พี่น้องมันสิเปลี่ยนบ่ เพราะว่า มันมาออก ฮานอยไปติ รัฐบาลไทยเด้อที่แม่หมอเก็งไว้นี่แม่นบ่แล้วก็สิถามแต่ความฝันสามสามอันความฝันนี่ สิมาบ่ ความฝันที่ฝันเป็นโต สิมารัฐบาลไทยบ่ อ่ะที่ฝันเนี่ย แม่นสิเปลี่ยนติพี่น้อง ที่ซื้อไว้ สามสี่ติ บอกว่าเลขมันติกลับบันติเป็นแปดสี่ติเอาอีกแล้วเป็นแปดสี่บ่เด้อ สามสามถ้ามันกลับพลิกกลับของ สามสี่สี่สามนี่มันก็เป็นแปดเด้เนาะสามกับแปดตัวเดียวกันเด้เนาะ เอาเป็นแปดสี่สี่แปดไหม แปดสี่สี่แปดบ่ เป็นแปดสี่สี่แปดมาด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องจดจดเอาเด้อบางทีเวลาข่อยไล่เนี่ยข่อยขอสิ่งบางทีขออธิษฐานขอครูบาอาจารย์แล้วบางทีข่อยบอกไปบางทีข่อยลืมเด้อข่อยจำบ่ได้ข่อยต้องมาเบิ่งเจ้าของย้อนหลัง จดไว้เลยถ้าว่าแม่หมอบอกว่ามันใช่ตัวนั้นน่ะจดจดไว้เลยอะเป็นแปดสี่บ่ข่อยสงสัยรัฐบาลไทยข่อยบ่ทันคักปานใดรัฐบาลไทยนี่ เพราะว่า ข่อยว่าเลขมันสิเปลี่ยน รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อบนหรือล่างก็ให้มาโลดเด้อ เป็นแปดสี่บ่ว่าเลขที่กลับที่กลับแบบใด เกี่ยวที่วัดมา บ่แม่นแปดสี่ว่ะ ไปวัดมา บ่ทันแม่นอีกอะที่ถามตัวเราฝันเมื่อคืนมันไปออกฮานอยเฉพาะกิจใช่ไหมแล้วมันก็มาออกฮานอย วี ไอ พี อะ สามห้าศูนย์เนี่ยจะมารัฐบาลไทยไหม สามห้าศูนย์เออ สิมารัฐบาลไทยบ่ เกี่ยวกับตัวฉัน สามห้าศูนย์เนี่ยมาตัวเดียวบ่ทันแม่น บ่ทันใช่ เกี่ยวกับตัวฉันบ่ สามห้าศูนย์ในนั้นมาตัวเดียว ยังบ่ทันแม่นเด้อพี่น้องเด้อเอาเก้าแปดศูนย์เอา เลขมันจะมา สูงสูงเด้อนี่งวดนี้เก้าแปดศูนย์แม่นบ่ เก้าแปดศูนย์ใช่ไหม แต่แม่หมอมักเก้าแปดศูนย์บ่แม่นสองเข้าสองตัวผิดตัวหนึ่งเหรอ เก้าแปดศูนย์บ่คันแม่น แต่ว่าเก้าเก้าแปดศูนย์นี่มันจะมาเลขบนเด้นี่ แต่ในเก้ากับแปดเก้ากับแปดกับศูนย์นั้นมันจะมาแค่ สองตัวมันไม่น่ามาสามตัว มันจะไม่ได้อยู่ท้ายนะเก้าแปดศูนย์จะไม่ได้หรือจะเป็น เก้าแปดศูนย์หรือจะเป็น เดี๋ยว จับข้อแปดศูนย์ไม่ขึ้น เก้าจับเก้าแปดศูนย์ไม่ขึ้นหรือจะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหม สงสัยสงสัยอยู่ด้วยนี่ เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบ่ คันจับเพจบ่ขึ้นมันบ่แม่น แต่ว่ามีแปดมีเก้ามีศูนย์อยู่บน เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหม บ่แม่นบ่ทันแม่นจับคู่บ่ทันถือจ้ะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าไหม อืม แปดวิแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เอาเก้ามาใส่ศูนย์เอาแปดไปอยู่ที่แต่ว่าในหันมาแค่สองเอ้า สิเป็นแปดสิเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าซะละวะพี่น้องวันนี้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าซะละวะ ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ แต่มันไปออกอันน้อยเฉพาะกิจเด้เนาะเก้าศูนย์ อ่าสบายดีจ้ะเป็นเก้าศูนย์ เอาพี่น้องมาเบิ่งก็เป็นแนวทางไว้เด้อไปเสี่ยงโชคเสี่ยงนี่ ตามแนวทางแม่หมอแม่หมอจะขอขอครูบาอาจารย์ แล้วก็จับไพ่ว่าตัวไหนมันสิมาบ่มากับพี่น้องกะ ไปพิจารณาเอาแต่ว่าข่อยว่ามันสิเป็นแปดเก้าศูนย์มันสิเป็นรัฐบาลไทยมันสิเป็น ฟันมาเก้าแปดศูนย์มันบ่มันสิเป็น แต่ว่ามันจะเป็นเลขบนเด้พะนะ มันจะเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งมันจะเป็นเก้าศูนย์มากกว่าว่ะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า คันจับขึ้นละพามหลายแล้วบ่บอกเด้เพี้ยนไปหมดเด้ เพราะว่าสามสี่ที่เก่งไว้ว่าที่แรกมักสามสี่ วันนี้มาฝันเมื่อคืนนี่แปดเก้าศูนย์เอ้ย มันออกเนาะไปน้อยเฉพาะกิจติมันบ่ออกลาวลาวนี่ได้ตัวที่ไล่เมื่อวานนี่แหม ตัวที่ไล่เมื่อวานนี่ออกลาว นี่มาแม่หมอถามรบทที่พี่น้องรัฐบาลไทย เก้าศูนย์น่ะแปดเก้าศูนย์ ฝันได้เก้าแปดศูนย์มันจะกลับเป็นแปดเก้าศูนย์ว่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเด้อคันที่จับคู่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เลขบนพะนะมาบนเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยจับไพ่ขึ้น มีโอกาสที่จะมาคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ในแปดเก้าศูนย์มันก็บ่แน่เด้มันอาจสิมาสามก็ได้เด้ แต่ว่าจับสามมันบ่ขึ้นเนาะจับสองมันขึ้นเนาะพี่น้อง เอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์ในแปดเก้าศูนย์เนี่ย มันมันจะมาทั้งสามตัวไม่ถามอีกทีหนึ่งจะขึ้นมาเด้อจะมาสามตัวบ่ แปดเก้าศูนย์ เพราะว่าที่เชื่อซื้อไว้อันหนึ่งก็คือ แปดเก้าศูนย์จะมาสามตัวไหม เอ้าให้ตัวเดียวอย่างรัฐบาลไทย วันนั้นสามสี่ใช่ไหมเนาะ วันนั้นสามสี่บอกว่าสามสี่มันจะมีเปลี่ยน ก็บ่แน่เสมอไปสามสี่เลขฝันพี่น้องก็ เอาไปพิจารณาเบิ่ง แปดเก้าศูนย์ ให้สามตัวเลขบนแปดเก้าศูนย์ รัฐบาลไทยไป เอาไปพิจารณาเบิ่งแปดเก้าศูนย์ เพราะฝันเมื่อคืนฝันว่าเขามาบอกสามห้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์มันบอ สามศูนย์มันก็จะคู่สามศูนย์มันออกห้าน้อย วี ไอ พี มันบอ แปดเก้าศูนย์มันไปออกมันเป็นกลายเป็นสามเก้าศูนย์ติ ฝันที่แปดเก้าศูนย์ออกน้อยเฉพาะกิจ อ้าวเขาติ รัฐบาลไทยน่าจะเป็นแปดเก้าศูนย์เลยพี่น้องก็ตัวหนึ่งที่สามสี่ที่เคยเห็นไว้ เลขฝันด้วยนี่ฝันว่าเขามาบอกด้วยนี่พี่น้อง ฝันว่าครั้งที่แล้วก็ฝันว่ามาบอกไง ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว แปดเก้าศูนย์นี่สิมาแค่เขาแค่สองตัวซะละวะ ลองมึงเด้อ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ รอบทรัฐบาลไทย ถึงยังอีกเนาะมึงเนาะ แค่นี้แหละพี่น้อง ถ้าจะถามห้าน้อยพรุ่งนี้ให้บ่นี่เอาเป็ดรัฐบาลไทยให้แปดเก้าศูนย์ตัวเดียวเด้อเพราะเราพอจับหลายจับหลายแล้วมันจับหลายแล้วเราโลภมาก จับจับหลายแล้วเราโลภมาก โลภมากเพิ่นก็บ่บอกสิ่งที่เพิ่นก็บ่บอก เอา บัดนี้จะถามสามเห็นสามคำถามฮานอย ของฮานอย มื้ออื่นฮานอยหยังมื้ออื่นวันเสาร์ติ วันเลสะหาสเต็ปให้จับให้แค่สามน้อยเด้อพี่น้องเด้อไปพิจารณาเบิ่งเด้อ รัฐบาลไทยได้แล้วนะเอาจับครั้งเดียวแหละจับซ้ำแล้วเวลาเขาจับซ้ำไพ่ขึ้นแล้วเขาไปเฟ พอพอจับขึ้นแล้วเราไปถามอีกแล้วเพิ่นก็บอกมั่วไปเบิดแล้วเพิ่นบ่บอกเฮา เพิ่นว่าเฮาโลภมาก เดี๋ยวเด้อ จะถามฮานอยให้สามคำถาม สามคำถามฮานอยมื้ออื่นสามน้อยพิเศษปกติวี สามน้อยพิเศษปกติวีได้พี่น้องเลยอ่ะ แล้วก็บางทีมันอาจจะสลับกันได้ก็ไปเบิ่งเรื่องนี้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ไพ่นะพี่น้องนะขอครูบาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น สาธุขอฮานอยมื้ออื่นเด้อ ถามให้แค่สามคำถาม บ่ถามซ้ำหลายเพราะว่าซ้ำถามซ้ำบ่อยแล้วเพิ่นว่าเราเฮาโลภมาก แล้วเพิ่นก็บอกไปทั่วแล้วอ่ะ สาธุ ขอถามคำสามคำถาม นอยพิเศษ จะออกเกี่ยวกับอะไรอันแรกนะ ขอนอยพิเศษ นอยพิเศษเนี่ยคร่าวๆนะพี่น้องนะออกกับอย่าง เพราะว่าเกี่ยวกับครอบครัวเหรอ อืม เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนอยพิเศษจะมาแบบนั้น บ้านใครเอ่ย เอานะ บ้านนี้บ้านใครบ้านนี้บ้านใครอ่ะนะพี่น้องเด้อ บ้านนี้บ้านใคร กว้างเกินไป อยู่ณตรงนี้ เอ้า เลขคือสิมาออกอยู่ตัวเก่าๆแท้ <laughs> ระวังหัวใจแตกสลาย ไม่จำไม่ได้เอ้า สี่สองหนึ่งหกอีกแล้วติจับขึ้นที่สี่สองหนึ่งหกแท้เอ้า ฮานอยเลขสี่ตัวนะ ไปจับคู่เอาเด้อ สี่ สองอีกแล้วหนึ่งหกอีกแล้วเอ้าหมู่บ้านนี่ก็จับขึ้นสี่สองหนึ่งหก สี่สองหนึ่งหกไปจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ สี่สองหนึ่งหก ถ้าจับคู่สี่สองหนึ่งหกใช่ไหม อ่ะ จับคู่สี่สองหนึ่งหกใช่ไหม ในสามตัว หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สี่สองหนึ่งหก ไปจับคู่ออเดอร์สี่สองหนึ่งหก มันก็ได้สี่หนึ่ง หนึ่งหกสองสี่เตี๋ย เอา สามคู่ ต่อไปน้อยปกติจะออกเกี่ยวกับอะไรด้วยพี่น้องเด้อพอ บ่ถามบ่ถามหลาย มันแต่ว่าโลภมากเราเต็ดวงผู้ใดไปจับถือกันไหนเด้อ วิเคราะห์แนวทางตัวที่จะมา เอาน้อยปกติออกเกี่ยวกับอะไร ถ้าเลขฝันเลขฝันส่วนมากมันสิไปออกตอนตอนเศร้าๆไม่หมอฝันซุมือได้ฝันจะเป็นตัวเลขอะ แล้วมีคนเขาถามทุกวันไงก็เลยมีแต่ความฝันอะ น้อยปกติจะออกเกี่ยวกับอะไร เดินมัม ที่จากไปเรียกกลับหัวได้ของเด็กพ่อ แปดเก้าเจ็ดบอก เห็นนะ แปดเจ็ดเด้อ เออ เกี่ยวกับพ่อกับแม่กับกับ เดอะมัมก็คือแปดสี่ แปดเจ็ดสี่ไหม แปดเจ็ดสี่หรือเปล่าอันนะ เพราะว่าเกี่ยวกับเดอะมัม มีแปดมีสี่เนี่ยอะไรพวกนี้อ่ะ แปดเจ็ดสี่ไหมคะ แปดเจ็ดสี่ปกติเด้อ ว่าติบ่ฝันจากมือกับฝันสมือได้อพี่น้องเอ้ย นอนยามใดก็นอนบ่อิ่มจากมือฝันอ่ะแปดเจ็ดสี่ไหม รัฐบาลไทย แปดเจ็ดสี่บ่ สองเจ็ด ก็ให้แปดเจ็ดเอาอันเมื่อกี้จับคำตัวกับสี่สองสี่หนึ่งหกแม่นบ่ สี่หนึ่ง สองหกสี่ตัว แปดสี่จะออกเหรอวันนี้เพราะวันนี้บอกว่าแปดสี่หนึ่ง มันไปออกลาวใช่ไหม ออกลาวบอกให้สี่หนึ่งสองหกหรือสี่หนึ่งหก อ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ เกี่ยวกับตัวฉัน เกี่ยวกับตัวฉัน อืม เลขมันจะออกซ้ำกันเอามืออื่นห้าน้อยก็ให้ แค่นี้สี่สองสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งสองหกแล้วก็แปดเจ็ดแปดสี่ แปดสี่ สามสี่สามีพี่น้องสามน้อย ให้ซ้ำนี่ แปดเจ็ดแปดสี่สามสี่สองสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งแล้วก็สองหก เลขมันสออกซ้ำๆกันพะนะ สับให้ว่าจะเบิ้ลมันเบิ้ลแต่หน่อยไม่นึกไม่เบิ้ลลาวพัฒนาเลย เอาฮานอยจะเบิ้ลไว้พรุ่งนี้ ถามให้ได้พี่น้องเด้อ อันนี้แนวทางของใครของมันเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ความเชื่อนะจ๊ะ เพราะเป็นหมอของครูบาอาจารย์เอา จะเบิ้ลไหม เดี๋ยวดู เอาใหม่ จะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ล จะเบิ้ลไม่เบิ้ล รัฐบาลไทย บอเบิ้ล บอเบิ้ลดอกระวังเลขเขาหลอก มันจะออกซ้ำๆพะนะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเก่า สี่หนึ่งก็สิออกอีกเด้อนี่ มืออื่นนี่ สี่หนึ่งสิออกอีกเด้อนี่ สี่หนึ่งสิออกอีก สามสี่สิออกมื้อนี้แหละ เอ้ยมื้ออื่นติ อ่ะพี่น้องซ้ำนี่ รัฐบาลไทยกะ แนวโน้มสิมากะ แปดเก้าศูนย์น่ะสิอยู่เลขบนพี่น้อง แปดเก้าศูนย์น่ะสิอยู่บน เพราะฝันสามโตมักสิเป็นเลขบน แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ น่าจะเป็นเลขบนแปดเก้าศูนย์น่าจะเป็นเก้าศูนย์ เลขล่างเกี่ยวกับอย่างอ่ะสามเจ็ดเจ็ดสามเป็นเลขล่างไหมรัฐบาลไทยเด้อ สงสัยเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดสาม บนล่างก็ไปกันไปรูดเด้อพี่น้องเด้อคือเถี่ยวที่แล้วบอกอะ ฝันว่าเทียจับบ่ไพ่บ่ขึ้นก็ออกเห็นไหมสองหนึ่งเจ็ดน่ะ เพิ่นมาบอกแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้ซับไพ่เบิ่งแล้วอ่ะ สามเจ็ดเจ็ดสามจะออก บ่แม่นสามเจ็ดเลขสิมาตัวเก่าเลขล่าง เจ็ดมีพะนะ ล่างจะมีเจ็ดเหรอล่างจะมีเจ็ด ถามว่าสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม ล่าง สามกับเจ็ดมาตัวหนึ่ง สามกับเจ็ดมาตัวหนึ่งเป็นเลขล่าง ของรัฐบาลไทยพะนะเอา ตัวเก่าเมื่อกี้มันออกหยังเหรอ ค่อยถืออยู่ได้ล่ะออกหยังล่ะ แปดห้าเตี่ย เอาไปใส่ตัวเก่าอันหนึ่งตัวเก่าอันเลขตัวใดที่มาบัดนี้ สามกับเจ็ดมาหนึ่งตัว สามกับเจ็ดมาหนึ่งตัวนะ สามกับเจ็ดมาหนึ่งตัวแต่เลขที่ออกจะเป็นเลขตัวเก่าที่เคยออกแล้วมาออกซ้ำที่มีเจ็ด เบิ่งทำแม่ล่ะพี่น้อง เบิ่งทำแม่ล่ะสถิติไปเบิ่งเอาเด้อ ที่มีเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองบ่ สงสัยสองเจ็ดเด้อ สองเจ็ดเจ็ดสองไหมคะเมื่อกี้ได้บนแล้วเนาะเก้าแปดศูนย์คนที่บอกอีกว่า ครั้งที่แล้วจับให้ก็ขึ้นแต่ล่างนะแล้วบนมันบอก สองเจ็ดเจ็ดสองบ่ ไล่ตอนกลางวันไม่ได้พี่น้องมันฮ้อน สองเจ็ดเจ็ดสองบ่ บ่แมน บ่แมน เกี่ยวกับแม่หมออยู่นะตรงนี้ มันสามหกสติ เมื่อกี้ว่าสามสามกับเจ็ดมาตัวหนึ่งใช่ไหม เกี่ยวกับที่ดินแม่หมอที่อยู่ณตรงนี้ ไม่ คันที่ดินกับเลขที่สองหนึ่งหก คันแม่นบ้านเลขที่ก็หกสิบสาม ครูบาอาจารย์ท่านบอกสี่เนาะเอา เอาเกี่ยวกับที่ดินอยู่ณตรงนี้ ถ้าที่ดินอยู่ณตรงนี้ก็สองหนึ่งหกเลขที่ที่ดินนะ ถ้าบ้านเลขที่ก็หกสิบสามเอาเพราะว่าเมื่อกี้จับหก สามกับเจ็ดเลขจะมาตัวหนึ่งจะมาเลขล่างแต่ว่าเก้ากับแปดกับศูนย์จะมาเลขบน เอาพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ อ่าถ้าสองเป็นสองหนึ่งหกไหมจับขึ้นบ่เด้อสองหนึ่งหกบ่เลขล่างนี่สองหนึ่งหกนี่จับคู่ได้บ่ถ้ามันก็บ้านเลขที่ทันแล้วสองหนึ่งหกเพิ่นบอกว่าให้โอ้ยลงแต้มหนึ่งติขึ้นหรือลงขึ้นแต้มหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดติสนะเด้อขึ้นแต้มหนึ่งพะนะอ่ะลงเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไหมเมื่อกี้ว่าสามกับเจ็ดมาตัวใช่ไหมเพิ่นจับไพ่ที่แรกขึ้นแล้วเพิ่นมาบอกหลายรอบเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นบ่แม่นยังทายบ่ถือระวังหัวใจแตกสลายอ่าสองหนึ่งหกกลับกันเก้าติมันเป็นตัวนี้กลับหัวเป็นเก้าบ่อ่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไหมเออสามเก้าเก้าสามไหมอ่ะสามเก้าเก้าสามบ่ยังบ่แม่นสามเก้าสามเก้าเก้าสามบ่สามเก้าเก้าสามไหมนี่สามกับเก้ากับมาตัวนึงแสดงว่าสามมาเด้นี่เมื่อกี้ถามสามสามกับเจ็ดมาตัวหนึ่งวันนี้ถามสามกับเก้ามาตัวหนึ่งแสดงว่าสามมาสามยังล่ะพี่น้องสามสามศูนย์ศูนย์สามไหมอ่ะสามศูนย์ศูนย์สามไม่เลขล่างเยอะนี่สามศูนย์ศูนย์สามบ่ตัวเก่าที่เคยออกแล้วอยู่เลขล่างยังทายบ่ถือมีเลขแปดตัวหนึ่งสามแปดติสนะเอาแปดเปาะเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้เป็นแปดห้าเนาะสามแปดแปดสามบ่ระวังหัวใจแตกสลายหามันบ่แม่นบอกแต่ว่าเกี่ยวกับตัวฉันเลขสองตัวบ่แม่นพี่น้องบ่ทันถือเอาเอาซ้ำนี้ล่ะปรับไปบ่ขึ้นแล้วเพิ่นบ่ให้แล้วเพิ่นให้แค่จับขึ้นแค่เก้าแปดศูนย์กับสามกับเจ็ดมาตัวหนึ่งเลขล่างสามกับเจ็ดมาตัวหนึ่ง จากเธอสิมาแล้วเด้อ ให้รอฝันอีกก่อน แล้วก็จับขึ้นแต่แปดเก้าศูนย์ จับคู่มาแค่สองตัว แนวโน้มแนวโน้มตามการการวิเคราะห์ พี่น้อง เอาตามซ้ำนี่ นะ ก็ซ้ำนี่เอาไปพิจารณาดูเป็นการวิเคราะห์โดย ไพ่แล้วก็ อยู่ที่ดวง วิเคราะห์ตามความเอาห้าสองห้าลืมถามห้าสองห้าจะมา รัฐบาลไทยสองตัวล่างสองจับคู่ถูก ห้าสองห้าฝันนะฝันวันนั้นนะมันยังไม่ออก แต่มันออกเลขเลขเลขอื่นๆแล้วแต่ว่ามันจะออกรัฐบาลไทย ที่สองห้าใช่ไหม ถ้าจับไพ่บ่ขึ้นมันบ่แมน ห้าสองห้าใช่ไหมบ่แมนพี่น้องบ่ทันแมนมันออกไปแล้วเนาะ มันออกลาวสตาร์ติ บ่แมน สามสี่ศูนย์บ่สี่ศูนย์ศูนย์สี่บ่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่สามศูนย์ศูนย์ห้าบ่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าไหมหรือสามห้าห้าสาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับสามห้าห้าสาม บ่มี จับบ่ขึ้นพี่น้องเอาส่ำนั้นล่ะ เพิ่นบ่ให้โลภมากจับขึ้นส่ำนั้นแนวโน้มจะมาก็คือ เลขบนอะไรแปดเก้าศูนย์ติ เลขล่างสามกับเจ็ดมาตัวแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยนตัวไหน เอาพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางขนมไทยพิจารณาดูวันที่สองพฤษภานะ ซ้ำนี่แหละ มันจับบ่ขึ้นแล้วมันจับขึ้นซ้ำนั่น ก็ แปดเก้าศูนย์นั่นแหละเอาไปลองเบิ่ง พิจารณาเบิ่งแปดเก้าศูนย์ เลขมันจะมาบนมากกว่าล่างแต่ก็ไม่แน่เสมอไปเอาไปกันไว้ก็แล้วกันเนาะ เอา โชคดีมีตังทุกคน